มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทบทวนสำนวนสำเร็จรูปในภาษาญี่ปุ่นนะคะอยู่ในน้องปิ้งกุจังหน้าที่ 14 นะคะดูซิว่าทุกคนท่องได้กี่สำนวนแล้ว เริ่มเลย 1. お願いしますお願いします 2. もうちょっとお願いしますもうちょっとお願いします 3. もう一回お願いしますもう一回お願いします 4. ごゆっくりお願いしますごゆっくりお願いします 5. ちょっとずつお願いしますちょっとずつお願いしますทุกคนค่ะ5สำนวนนี้ มีสำนวนที่ลงท้ายด้วยโอเนไกชิมัสหมดเลยทำความเข้าใจกันอีกทีนะคะโอเนไกชิมัสเป็นสำนวนภาษาญี่ปุ่นที่ขาดไม่ได้เลยนะ มีความหมายเชิงขอร้องขอให้ทำหรือขอความกรุณาหรือว่าใด ๆ ก็แล้วแต่ที่เป็นการแบบขอร้องเขาขอความกรุณาเขาอะไรประมาณนี้แล้วมันสามารถที่จะมาวางด้านหลังสำนวนเล็กๆน้อยๆได้เหมือนอย่าง 5 สำนวนที่เราท่องไปแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าใน 5 สำนวนนี้ใครจำได้กี่สำนวนพิมพ์บอกเสียหน่อยค่ะ อยากรู้เหลือเกินว่าเราได้แล้วกี่สำนวน